เอาละครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมครับกับ GameSenseiX นะครับ วันนี้เรามากับเกม Far Cry สาม นะครับ ที่เพิ่งออกมาวันนี้นะครับ พฤศจิกายนที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อ่า เพิ่งซื้อมาสดๆเลย เอาแล้ว เราต้องมาดูกันแล้วว่ามันเรื่องเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง แต่สำหรับคนที่เคยเล่นภาคสองนะครับ ก็
Uh, to my brother Riley for getting his pilot's license.
มันจะเป็นแนวเหมือน free roam เนี่ยแหละครับ
Where the
แต่คือเนื้อเรื่องภาคสามเนี่ยคือจะเปลี่ยนไป หน่อย
hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card.
โอ้ เรามาปาร์ตี้กันด้วย มีแกรน เทสซา โอลิเวอร์ เดซี่เคท
God, I haven't done Sambuca since I was twenty years old.
เอ้ ย เออ วู้ขับรถ
<laughs> Yeah!
เอ อ สนุกจังเลย เออ
I'm the king of the world!
เออ อะไรเนี่ย
Let's go.
วู้ฮู้
That he fucking passed out.
เออ
Hold the door! Yo, Jason, get in, get in!
เฮ้ย อะไรอะไร เย้ โดดร่ม ไปเลย วู้ โอ้โห มีชูนิ้วกลางด้วย อะไรวะเนี่ย
They're crazy, Jay! I learned from the best! Yeah!
Woo! First things you're crazy, huh?
อ้าว
Hmm?
เฮ้ย
Jumping out of airplanes.
วิดีโอเฉยๆแล้วเนี่ย แล้วมาโดนจับได้ไงวะเนี่ย แก
I like this phone.
เฮ้ย
This is nice fucking phone.
แกหน้าตาเหมือน ไอ้นักมวยปั้มที่อยู่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยูอีเลยว่ะ
What do we have here? Grant
เอ่อ เฮ้ย
and Jason.
เอ่อ คนที่ติดคุก
California, huh?
เอ่อ หมายถึงโดนขังเกี่ยวกับเรานี่คือเป็นพี่ เรานะครับ
Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive.
และไอ้ นี่แม่งเป็นโจรสลัดนะครับ
And that's good because I like expensive things.
ที่อยู่บน เกาะนี้แล้วดันมาเจอกับพวกเราตอน ที่เราโดดร่มลงมา
Sorry, what did you say? Mm-hmm. What did you say? Mm-hmm. Do you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up!
เออ เดี๋ยวจะแปลให้ดีกว่า
Okay? I'm the one with the fucking dick.
เอ่
Look at me.
อ
Look me in the fucking eye.
มองหน้า มองหน้าฉัน
Hey!
ได้
You fuck!
มองหน้า
Look me in the eye!
มองตาฉัน
You're my bitch. I rule this fucking kingdom.
แกเป็น อะไร
Shut the fuck up or you die.
หุบปากเน่าๆแกซะ ไม่งั้นแกตายแน่
What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there?
เอ่
What is this not fun anymore?
อเราชื่อเจสันเหรอเนี่ย
Have I failed to entertain you?
เพิ่งรู้นะเนี่ย
You see, the thing is,
ขอบใจที่บอกชื่อเว้ย
there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger.
แก หล่นมาจากฟ้า
But hermano, down here,
เอ่ อ
Down here.
แล้วแกก็หล่นลงมาที่นี่ บนพื้นนี่
<laughs> It's okay. I'm gonna chill. I'm gonna relax because you,
เออ
moi, and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
อ่า แกพี่น้องกันฉัน รู้
Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects.
เฮ้ย แก หยุดทำให้
I've seen that you two pieces of fox are more entertaining than your friends.
เอ้ย นักโทษกลัวได้แล้วไอ้ห่า
Ta-ta. Get you every fucking time, man.
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ว่า ฮะ มองอะไรวะ เฮ้ย มองไม่ถึง เฮ้ย เฮ้ย เงยหน้าไม่ถึงเว้ย โอ้ย ปีเตอร์เดินเต็มเลย เฮ้ย โห นายโหดแท้ว่ะ เฮ้ย ถอดให้ด้วย ถอดให้ด้วย เร็ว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  เออ โอ้ เจ็บเว้ย เบาหน่อย อ่ะ โอ้ เออ สบายขึ้นเยอะเลย ขอบใจมาก
Find the
อ่า
How?
ต้องไปหาคนอื่น ยังไงอะ
Call the guard. What? Guard.
เออ จะบ้าวะเนี่ย โอ้ย เจ๋ง
Over here!
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
เอ้ย โอ้โห โห เออ เกมนี้มันติด
He's dead. That is what they teach you in the army.
เรทของ ความโหดนะครับ ไม่ใช่เรทของความหื่นนะครับ โอเค อ่า เอาเขี่ยศพออกไป เออ เออ ไป
Follow me.
ตามฉันมา จะไปไหนอะ โอ้ นั่งยองๆไงวะเนี่ย นั่งด้วยดิ เออ กด อ๋อ กดอะไรวะ
Okay, okay?
กดอะไรอ่ะ
Yeah, okay.
อ๋อ กด C
Keep low.
แน่ โหด โอ้โห ดูดิ โหดแท้ มันเพิ่งสอนอ่ะ เรากดเป็นแล้วอ่ะ โอ้โห เดินผ่านขนาดนี้มันยังมองไม่เห็นอีก บื้อแท้เหลา บื้อแท้ บื้อแท้ โอ้โห หมู โอ้โห ขี้เยอะเว้ย โอ้ย เฮ้ย แสงแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย การ์ดจอเน่าแล้วเนี่ย ไม่ใช่นะ
Crouch down.
เอา เอา โอ้ย แสงแล้ววะเนี่ย เฮ้ย
Shit.
โอ้ โอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ มีสอนด้วย เสียงใครหัวเราะวะ
Hold up. Stop.
อุ้ย หมา อย่าเห่า โอ้ย เงียบ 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 อย่าเห่าสิเว้ย โอ้ย โอ้ย แสงแล้ววะเนี่ย
Stay quiet.
เออ รู้แล้ว เงียบอยู่ มั้ง เออ
If you're going to give me that
จะให้เดินไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
what's coming back at
โอ้ เจ๋ง โทรศัพท์ สามสามหนึ่งศูนย์ป่ะเนี่ย
Stop and the map.
โอ้ มีกล้องด้วย iPad
Pick up that phone, too.
ไม่ใช่ iPad หรอมั้งเนี่ย ก็แท็บเล็ตแหละ โอเค อ่า ไฟแช็ก iPad กล้อง โทรศัพท์ แผนที่ เก็บปุ๊บ โอ้ ผู้หญิงที่ใครเนี่ย ช่างเถอะ
Moving.
ไป ไปต่อเลย อ่า นั่งยอง นั่งยอง อ่า อ่า ตามสไตล์เรา
Hold up.
หยุดก่อน หยุดก่อน จะไปไหน
Damn, we need to get him out of our way.
ทำไมอ่ะ
Throw a rock over there.
เจ๋ง ปาหินได้ด้วย เอาละ โถ
Hide.
หมอบ เออ หมอบไปแล้ว
Okay, it worked. Let's move.
เออ เออ อย่าเห็นนะเว้ย เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย ให้ไปไหนอะ เร็ว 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 เร็วดิ เร็ว อุ้ย เออ รอแล้ว เฮ้ย โอ้โห นั่งรอ เออ โอ้โห แม่นแท้
Oh God, I can't do this, Grant. Jay, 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 look at me.
ทำยิ้ม ไม่ลง
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
นี่ นี่แกฟังฉันนะ ฉันต้องพาแกออกไปแล้วไปหาคนอื่น
So pull it together, okay?
ตั้งสติให้ดี
Sorry.
เออ ฉันขอโทษ เอาละ อ่า มีปืนไหม เออ แม่งไม่พกปืนอีก
Oh my God, there's so many of them, man.
โอ้โห ลานประหารเว้ย แม่งโคตรเหมือนสกายริม โอ้ย ยิงอะไร โอ้โห ไม่น่าดูเลย โอ้
Call, fucking call, nobody.
โอ้โห นั่งดูทีวี ดูอะไรอะ ช่างเถอะ อ่าแอบในกอหญ้าเหมือน
Quick, hide in the plane.
แอล แอล สินะ เอาไงดี เฮ้ย ออกวินวอล์กไหม ออกวินวอล์กไหม
We have to get past him. Throw a rock there.
อ่า เคลี้ยงหินลงไป ฮึบ โป๊ะ
All right. Let's go.
เอาละ ไป โอ้โห วิ่งเฮ้อะ ไม่ต้องย่องแล้ว
Interesting.
ไปไปไป อ่ะ ย่องก็ได้ อ่า อ่า ตาม ตาม ตามเรื่อง
It's our way out.
เอ้ย เจอทางออกแล้ว เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย แม่งเอ้ย เกาะนรกชัดๆ เห็นเขาเลือนไม่รู้ว่าจริงเปล่าว่าเขาเอาแบบเกาะกระบี่มาใช้ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ นะย่อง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 เอ้ยเร็ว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 เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น เออ cutscene แล้วเออ checkpoint อ่า cutscene โอเคยอม
Where are we?
เปิดแผนที่
Never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two.
ฉันสัญญาฉันดูแลแกเอง
Does it say where Riley is? We're gonna
เออแล้วมันบอกไหมว่าเพื่อนเราอยู่ไหน
free the others.
เราต้องไปช่วยคนอื่นกลับมาอ้าเราหน้าไม่อย่าตายนะอย่าเอ้ยอย่าอย่านะอย่าตายนะอย่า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 ตายอย่าตายนี่เราบีบคอพี่ตัวเองหรือไงเนี่ยรู้ว่าห้ามเลือดแต่มันเหมือนบีบคอพี่ตัวเองก็ไม่รู้
Respect that. I'm gonna give you thirty seconds.
โอ้ไม่
Jungle doesn't eat you up alive. I will.
แก
Fucking tough. I said get the fuck out of here, you chicken fuck.
ฉันบอกให้แกวิ่งหนีไปไปเจ๋งแกเป็นคนดีจริงว่ะไปละโชคดีเว้ยวิ่งไปไวเว้ยโอ้ยมาแล้ววิ่งวิ่งเร็วโกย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 แหวกแหวกแหวกวิ่งวิ่งหมามาแล้วหมามาหมามากระสุนมาวิ่งโกยเอ้ยโอ้ยโหกลางหลังโอ้เร็ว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 ลื่นโอ้โหสไลเดอร์วู้ไปแล้ววิ่งวิ่งระโอ้เร็ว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 ลุกเร็วลุกเร็ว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 ฟื้นขึ้นมาเอ้ยวิ่งตามหลังมาแล้วเร็ว go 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 run for your life bitch ลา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 โดดเอ้ยแหละเว้ยแม่โอ้โหแม่งมีเฮลิคอปเตอร์ตามด้วยเอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ววิ่งเร็วโหวิ่งจนเช้าเลยเว้ยเช้าอ๋อไม่ใช่เป็นแสงเนี่ยโหไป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 เร็วเร็วเร็วโอ้โอ้ปีนปีนปีนเอาปีนไงวะเฮ้ยปีนไงเออโอเคไปไปไปเร็ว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 วิ่ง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 
Find Riley and the others.
เออรู้แล้วอย่าเพิ่งพูดตอนนี้ไปเร็ว โอ้โหกวางกวางเออคานรอดแล้วเร็วคานคานเออไป รอดแล้วเย่ โอ้โหโดดมาใส่เลยเอ้ยแก เอ้ยบอลเป็นบาเป็นบาเป็นบารัวๆเป็นบารัวๆรัวๆรัวๆโพ ไม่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  เย่ ฆ่าคนเป็นครั้งแรก จอด อะไรที่หนังหมามาก เว้ย เว้ยเว้ยเว้ยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์มารอเลยมามามา สะพานขาดแน่ตามเรื่องเนี่ยแน่นอนแน่ดู ดูมันยิง นั่นไงว่าแล้ว เออเออไม่แย่ เรือจมน้ำแล้ว Ubisoft นำเสนอขอภูมิใจเสนอ ภูมิใจเสนอ โดยบริษัท Ubisoft เกมอะไรเกมอะไรเกมอะไรเร็ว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 โอ้เปิดตัวได้เท่มากเลย เฮ้ยมีคนมาช่วยเราแล้วเย้ Far Cry สาม จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก หมูจึ๊กจึ๊ก ไก่จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก โอ้ได้ first blood สุดยอด <coughs> ดอท เอ ชัดๆแอะ โอ้ย
Speaks through the warrior.
โอ้ย
The path leads to the heart
โอ้ยใครมากระซิบข้างหูเนี่ย
of the jungle. Follow the path,
โอ้ย
and you will find the answer.
เออรู้แล้วได้ first blood กูรู้แล้ว โอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เออ
Where am I?
โอ้แปลก่อนมันพูดอีกสุดยอด
What the hell?
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำอะไรตรงแขนเนี่ย โอ้ยแต่แรก
You are... Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatami.
เออเออ เออขอบใจที่ช่วยชีวิตนะ เออ โอ้ยแกมียศด้วยนี่โอ้สุดยอด
It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates,
เออเออแกเป็นใครกันเนี่ย
insanity.
ขอหยิบมีดก่อนแล้วกันจะกินมะม่วง เอ้ย
You have the right to take my life.
เออ
But no,
ขอผมเอามีดมาปอก มะม่วงครับไม่ได้ทำร้ายใคร
I will also take yours.
ขอมาปอกมะม่วงเฉยๆ ได้ไหมอ่าโอเค
I am Dennis.
เป็นเพื่อนกัน
Jason.
ได้สุดยอด
Mangao,
เฮ้ย
Lava Lava,
มีดยาวได้ใจมากเลยโอ้ยแกสักอะไรตรงแขนวะเนี่ย
the heron, the shark, and the spider. I know who you are, Jason. You
เออ อะไรวะเนี่ย
are a warrior. And the tatau
รู้จักชื่อฉันได้ไงวะ เนี่ย
will allow for you to reveal your true self.
เออเออช่วยเออขอบใจมาก
Listen, my older brother has been killed.
เอ้ย
I need to find my younger brother and four other friends.
พี่ ฉันถูกฆ่า ตอนนี้ฉันต้องไปหาเพื่อนฉัน
Well, come with me.
มากับฉันเนี่ย
So you'll help me?
เออโสด
No, you can only help yourself.
ช่วยฉันไหมไม่นายต้องช่วยตัวเองเออเดี๋ยว นะช่วยตัวเองเหรอมันฟังดูแปลกๆนะเนี่ยฉันคิดนะเนี่ยโอ้เปิดประตูแล้ว
Going to free.
How did I get here?
เออโอ้ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ ไงวะเนี่ย
I found you on the beach.
จัดงานปาร์ตี้เหรอ
Welcome to Amanaki village. It is something, isn't it, huh?
หมู่บ้าน ชนเผ่าอะไรวะเนี่ย
Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped
จอย ปาร์ตี้ เดี๋ยวเปิด
Vaas camp alive.
เดี๋ยวเปิดเพลง shuffle ให้ฟังเว้ยทุกคน
It's a sign that the battle has turned.
เอา
Our people are in need of good news.
So,
เออ
these are your people?
The island
เออนี่คือ
calls to the strongest.
คนของนายเหรอ
They called to me. The island dwellers, the Rakyat,
ละเกียรติ
accept, and I became a member of their tribe.
ฉันฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของชนเผ่านายเห็นอะไรไหม
They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
อ๋อ ว้าวผู้หญิงสวยจริงๆฉันจะเลือก
I could have anyone I choose,
คนไหนก็ได้
but my will is set on one.
เพราะฉันใหญ่ที่นี่เออฉันก็ใหญ่เพราะว่าผมไม่เล็กนะครับ
Cash for weapons.
เอาเอาเงินไปซื้อ
Oh.
อาวุธ
You want to save your brother, right?
แกอยากช่วย พี่แกใช่ไหม
I've never shot anyone before.
ก็ฉันไม่เคยยิงใครเลย
What do they say in America? There's a first time
นี่เป็นครั้ง แรกของนายนายต้องลองในแต่ละอาทิตย์เชิญโอ้โหร้านอยู่ใกล้แค่นี้แทนที่จะเดินไปซื้อให้โอ้
for everything.
สวัสดีป้า
What would you like to buy?
เอ่อผมขอซื้อเดี๋ยวนะขอดูก่อนโอ้โหเออขอ เอ เค ดีกว่าไหมเนี่ยเออขอหนมถุงนึงด้วยครับอ่ามีสแน็คแจ็คไหมครับเออโอ้มีปืนพกอ่าซื้อปืนพกก็ได้อ่ะอ่าเย่ได้ปืนพกมาแล้วสุดยอดเอ๊บเอามาใส่เลยซื้อปืนอื่นได้ไหมเนี่ยเออซื้อไม่ได้เว้ยล็อกมันล็อกต้องเขย่าหัวแล้วเร็วมันล็อกเออปืนอื่นซื้อได้ไหมเนี่ย เอส เอ็ม จี โอ้อันนี้ก็ล็อก
Get those radio towers online. If you don't, I can't get new stock.
เออเออรู้แล้วรู้แล้วป้าป้าใจเย็น
Power comes from the jump.
อ่า ครับ ครับครับ
From the island.
โอเค
You must learn the terrain.
ตามฉันมา
Know where to stand at all times. Vaas uses the towers to map the island and to locate his men.
เออ แกจะพาฉันไป ไหนเนี่ย
Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these.
Yeah.
But you,
มีปืนฟรีด้วยเห รอ
you will learn valuable information from them.
เอาล่ะครับส่วนนี้ก็
Yes, the scramblers are at the tower.
เป็นส่วนหนึ่งของ Far Cry นะครับ ผมแค่ ขอ
Each tower covers a limited area.
เปิดตัวฉาก Far Cry และ part สอง
Climb them all and you will reveal the entire map.
ต่อกันภายหลังนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่วยผมหน่อยนะครับ ติดตามชม part สองครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ